โดนสับนี่ โดนสับ โดนสับมานี่ โดนสับมานี่ จิบข้างสลาย เจอกระดี่ยัดปากเข้าไป ตีจิบด้วยกระดี่เลยท่านผู้ชมกัดกระดี่วิ่งยี่สิบห้ากรัมนะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำห้วยหัวแหวนอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาตามล่าหาชะโดนะ ก็มีปลากายด้วยชะโดด้วยนะที่นี่ท่านผู้ชม ป่ะ เดี๋ยวเราไปตามชมกันเลย จะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนชะโดฤดูหนาวนะท่านผู้ชม จะกัดหรือเปล่า โดนสับโอ้โหหลุดอีก โดดกัดขนาดนี้ท่านผู้ชม โอ้โดดกัดเห็นทั้งตัวเลย จิบขึ้นมาเบาๆอ่ะ ยังดุ โอ้ โดนสับนี่ นี่ หมดหมดป่าบัวหมดป่าบัว ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ ไม่ให้ลง นี่มันบัวกับสลาย ทั้งนั้น ไม่ลงหรอก ใส่ดีเลยครับท่านผู้ชม ใส่ดีเลย งัดมันออกจากป่าบัว มานี่ ไม่ต้องหือ เรียบร้อย จิบปิ๊บเบาๆใส่สวยๆ โอ้โหจิบในป่าบัวนะท่านผู้ชมปิ๊บเนี่ยเราต้องสังเกตนะครับ ตีปาดปาก โอ้โห นี่เลยขันที่ใช้งัด เป็นคันลาพาร่าแบ็กทันดอสแมกนัมเวทสิบสอง ยี่สิบห้านะ งัดเข้าไปน้ำหนักเบามากท่านผู้ชม ตีจิบเนี่ยสุดยอด แนะนำเลย นี่ประกบกับลอก จี แม็ก กัปตันนะครับ รอบเจ็ดปันผิวน้ำนะ ลูกปืนเนี่ยสิบเอ็ดบวกหนึ่ง โหตีดีมาก สาย พี อี เนี่ย จี แม็ก ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สามนะ ตีทำระยะได้ดีนะครับ สายฟูโรคาร์บอน หกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก เดี๋ยวมาดูไซส์กันท่านผู้ชมโอ้โห โหแรงดีมากปลาจิบอะ เราต้องงัดให้ขึ้นนะถ้างัดไม่ขึ้นเนี่ย มุดมีโอกาสหลุดนะครับ โห อ้วนตับเลยตรงนี้อ้วนมากอะ นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย เอ่อตัวนี้เป็น กบสายเอ็กต้า ห้าจุดห้า นะงานชะโดนะครับ ของค่ายเต็มคำ action สายตีไป กอช้าๆก่อนนะครับ ถ้าไล่มาเรา speed ยั่วได้นะ เบ็ดเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับคมแข็งทะลุทะลวง เอ็กต้า ห้าจุดห้า ของค่ายเต็มคำ กับปลาชะโดจิบ เย่ มาแล้วท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน โดนสับนี่ ลมแรงๆก็กัดเลยกัดเหรอ จิบหัวหมู จิบหัวหมูเลย แรงปลาจิบแรงดี ปลาจิบแรงดีท่านผู้ชม จิบหัวหมู มานี่ ยังไม่ยอมยังไม่ยอม เรียบร้อย จิบอย่างนี้ก็โดนสิครับ หัวหมูขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชม ลมเป็นริ้วอย่างเงี้ยตีปาดปาก ตีให้ไวตีให้แม่นนะ นี่เลยคันที่ใช้คันลาพาร่าแบ็คทันดอทแมกนัม ตีดีเส้นดีเส้นไวน้ำหนักเบานะครับ ลอกเนี่ย จี แม็ก ชีรอนรอบเจ็ด เออขออภัยครับตัวนี้เป็น จี แม็ก กัปตันรอบเจ็ดนะ แล้วก็สาย พี อี จี แม็ก ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สาม สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก มาดูไซส์กันท่านผู้ชม นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย กบทราย เอ็กตร้า ห้าจุดห้า นะของค่ายเต็มคำ action ทรายนะครับ เบ็ดเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับคมแข็งทะลุทะลวง เหยื่อน้ำหนักดีตีไกล ตีไปกอกลับใส่สายดอกแดกแดกโดดใส่เลย มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม ปลาชะโดจิบฤดูหนาวนะ โอเค เดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับถ่ายรูปก่อน ตีจิบด้วยกระดี่เลยท่านผู้ชม สะบัดสะบัด มานี่ โอ้แรงดีปลาจิบแรงดีท่านผู้ชม โอ้โหเบรกไหลอะ ปลาจิบแรงดี โอ้โหหลุด ไซส์ดีด้วยท่านผู้ชม หลุดเลยครับนี่กัดกระดี่วิ่งยี่สิบห้ากรัมนะ ของค่ายเต็มคำ ไซส์ประมาณสามโลกว่า สะบัดหลุด ไม่ยอมขึ้นนะท่านผู้ชม แรงดีมากปลาจิบ เอาไหม โดนครับ มานี่เลย จิบจิบกัดกระดี่ จิบอย่างเงี้ยเจอกระดี่อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย มานี่ เจอกระดี่เข้าไป เจอกระดี่ยี่สิบห้ากรัมเข้าไป มานี่ มาแล้ว อากาศร้อนๆลงเร็วๆนะ แต่น้ำตื้นผมยกคันช่วยนะตัวนี้ นี่เลยคันที่ใช้โทมาน่าแบ็คเพร์ล แล้วก็ลอก G-Max กัปตันนะครับสาย พี อี G-Max ทักแปดบวกหนึ่ง พี อี สาม สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max หลังจากหลุดไปนะ ไอตัวนั้นนี่โหกดอย่างเดียวเลย สายตึงตัวนั้นนะ นี่เลยเหยื่อที่ใช้ กระดีวิ่งยี่สิบห้ากรัมของค่ายเต็มคำ สุดยอด ผมแนะนำให้เปลี่ยนตัวเบ็ดนะ ถ้ามาตีจิบชะโดนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้ความแข็ง ถ้าเจอไซส์ยักษ์ๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ตะขอจะมีปัญหานะ นี่เลยวิ่งยี่สิบห้ากรัมแอคดีมาก ของค่ายเต็มคำ นี่ ปลาจิบ ด้วยก็ดี มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม ตีไป ดักหน้าแล้วก็กอใส่เลยนะโอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับ ตามมากัด จิบข้างสลายอีกแล้ว จิบข้างสลาย เจอกระดี่ยัดปากเข้าไป แรงดี แรงดี เรียบร้อย จิบข้างสลาย ผมตีก็ดี เลาะข้างมานะท่านผู้ชม พุ่งตามมากัดเลยยกยกหน่อยนะครับเพราะน้ำหนักเหยื่อ เยอะนะถ้าจิบลงช้าๆอย่างเงี้ย ยกก่อกัดเลย นี่เลยคันโทมาน่าแบ็คเพร์ลล็อก จีแม็กกัปตัน มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม นี่เลยกัด ก็ดีโอ้โห ดิ้นหลุดเลย ดิ้นหลุดเลย นี่เลย กัดกระดีวิ่งยี่สิบห้ากรัมของค่ายเต็มคำนะครับ ตีจิบด้วยกระดีวิ่ง ยี่สิบห้ากรัมน้ำหนักดีตีไกล action ดี มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม ชะโดจิบใส่อ้วนๆเลย โอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับ ไม่โดนท่านผู้ชม โอ้โหโดดกัดเลยไม่โดนอ่ะ จิบหัวโมเลยนะ ไม่โดน กัดไม่แม่นเลย ครับวันนี้ก็พอได้สนุกพอได้มันนะอยู่จนเย็นเลยนะท่านผู้ชม ฤดูตีจิบชะโดฤดูหนาวก็มีตอนเช้าตีจิบผิวน้ำนะครับพอแดดออกหรือว่าลมแรงผมก็ใช้ก็ดีวิ่ง ตีจิบนะก็พอได้สนุกนะท่านผู้ชมหมายใกล้บ้าน ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณเหยื่อจากค่ายเต็มคำอุปกรณ์จาก จี แม็ก โทมาน่าแล้วก็ของลาพาร่านะไปพบกันใหม่ทริปต่อไป บายบาย